กิ่งย้อย กิ่งห้อย กิ่งจะหัก ใบใหญ่อลังการงานสร้าง เดินดูกลางคืน นี่ฝั่งหนึ่งของน้อง ตอนนี้ก็มาดีแล้ว นี่ก็ใบแตกพืดพัด ต้นนี้เมื่อก่อนก็โทรมครับ ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ไม่แตกนิ่งมาเป็นปีๆ นี่ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว ยอดไหล ยอดโค้ง ยอดยาว อันนี้เงาะ อันนี้กระต่ายป่า เลี้ยงแบบปล่อยทุ่ง ต้นนี้ต้นไฮไลท์ ดูยอดกันดิ ยอดเขาเหมือนจะหักละ โค้งโน้มลงมาหมดละ ใบย้อย ใบไหล พื้นทั้งแปลงนะครับ ต้นใหญ่ พามาดูอันนี้ เดินดูกลางคืนนี่แหละ ฝนก็ตก สภาพแต่ละต้น อันนี้ มุสัง หรือว่าละมุด ปลูกไว้กิน ลูกเต็มเลย อืมนั่นต้นเล็กฟื้นละ นู้นต้นนู้นเป็นเชื้อรา เพราะว่าเราไม่แต่ง ไม่แต่งใบแต่งอะไรเขาออกครับ พุ่มขนา อันนี้แต่งโปร่งเลย แต่งเยอะเลย อืม ดีขึ้นเยอะ โน่น ฝั่งนี้ของน้องครับ เขียวปึ๊ดละ เนี่ยเขียวมาดีละ ยอดก็แทงยอดใหม่เห็นไหม ยอดสวยเลย ยอดใหญ่ยาว เหมือนกันทุกต้น นี่ กระต่าย ไม่หลับไม่นอนเลยก็กระต่ายเนี่ย หากินทั้งคืน อันนี้ก็ไม่แตกยอดมาเป็นปีเหมือนกันเนี่ยให้ก็ฟื้นมาละ มะนงมะนาวฟื้นหมดเลยครับ แตกยอด อลังการ ยอดใหม่เบลอเบล่า ต้นข้างบ้าน สามปี เบลเลอร์เลย แต่ว่าแต่งกิ่งออกเยอะครับ โกลนเลย